เนี่ยใครไม่รู้เนี่ยมากินข้าวเนี่ย
คุณหนู
ท่านราชทูต
ครับคุณหนู
ท่านราชทูตจ้า
จ๋า
เอาแหม
เจ้าคุณหนู
นี่คือว่า เนี่ยเขาเป็นใครก็ไม่รู้อะจ้ะถ้าเข้ามาในบ้านของของเราเนี่ย
ไอคนนี้เหรอ
ใช่จัดการให้หน่อยนะ
ได้คุณหนูเดี๋ยวจัดการให้
เขาพูดไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยคุณไปไหนเฮ้ยไปไหน
ไปเอาตังค์ไปเอาตังค์ก่อน
หนูอย่าไปจับมือคุณหนูตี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  จึงจับมือ
ทำไมอ่ะจับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้คุณหนูมือสะอาดขนาดนี้คุณหนูอย่าไปโดนมือใครนะรู้เปล่า
น่าเกลียดมาก
เอ๊ะการให้
ท่านราชทูต
จัดการด้วยฮะ
ฮะ หือป้ามือสากมาก ส้นตีน
ขอบคุณครับ
ไปเลยนะเว้ย
เอาเขารับรางวัลอยู่
ผมไม่ได้อะครับคุณหนู
ท่านราชทูต
เราพานไงเราพานเราอย่าพานสิ
ท่านราชทูต
รูปร่าง รูปร่างไม่หล่อเลย
แม่เราไปไหนแม่เราอะไปไหนแม่เราไปไหน
ฮะ โว้ยลอยลากแม่กูไปแดกแล้ว
ขอบคุณครับ
จัดการให้ด้วยนะท่านราชทูต
ได้ครับคุณหนู
แปลกใจจังเลย
จ้ะ
ไม่เป็นใคร
ถ้าน้าเป็นผู้ชายจะทำกับข้าวอร่อยรู้อย่างนี้แหมมากินตั้งนานแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
ยังมากินต่อ ยังจะมากินอีกเหรอ ใครเนี่ย
ไอ้ไพ่
โอ้ย
มึงรู้ไหมนี่
พอได้แล้ว
คือตังของท่านพญาชั้นผู้ใหญ่ ไพ่สะทุนเยี่ยงมึง กล้าขึ้นมานั่งได้ยังไงวะลงไป
เอ้า
<laughs>
หวานไหมหวานไหมจะได้รู้ว่าร้านนี้ซื้อดีไหมหวานไหมน่ะ
อร่อย
หนู
ฮะ
ฮะ
ไปเอาน้ำไปหน่อยเนี่ย
นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทูตบอกให้มาจัดการ
น้ำเหรอได้เดี๋ยวป้อนนี่อร่อย
อ่ะ
ขอบใจมาก
น้ำส้มคั้นมาสดๆเลย
อ่ะ
อืม
เอาเข้าไป
เอางี้เดี๋ยวกูนั่งกินด้วย
เฮ้ย น่าจะพูดให้มาจัดการ
เฮ้ย
อู้
ไอ้เงาหัวขาด นี่คือของท่านพญาชั้นผู้ใหญ่ ไพ่ผลเยี่ยงมึงไม่สมควรออกไป
นี่
แน่
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ไอ้นี่ข้าจะบ้า
ใช่
เฮ้ย กูจะบอกมึงให้นะ
ทำไงดีอะ
กู ให้นามว่าสมิงมัตตเบิด เป็นราชทูตจากแผ่นดินหงสา รู้แล้วก็ไปซะ
ถ้ากูรู้ว่า มึงเป็นพูด หงสา มึง จะมีโอกาสพูด ได้ไปก็สามคำหรอก
คุณหนู ลงไปก่อน
ตายแล้ว
ไอ้ไพ่ <laughs> เก่งดีนี่
เอาเฮ้
ได้ กูจะสอนให้มึงรู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำนะมันเป็นยังไง ลองดู
ก็เข้ามาสิวะ
แม้แต่ราชทูตแห่งหงสาก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ เฮ้ย คือราชบุตรอานนท์เลย
โอ๊ย โอ๊ยปล่อยกู
อ้าว ย้อนกลับมาทางด้าน ท่านราชวรบ เฮ้ย อ้าวเฮ้ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
พ่อ แม่อยู่ที่ไหนเนี่ย
มาแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย
ไม่ต้องไหว้
โอ้โห
โอ้ ไม่ต้องถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
จะร้องทำไม
ไม่ต้องไหว้ช่วยฉันก่อนช่วยก่อนโอ้ยคุณวางโอ้ยตายแล้ว
หยุดร้องอย่างนี้เลย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ คุณ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะพูด
โอ้
เออ
ฉันไม่ได้ไหว้แก
ไม่ได้ไหว้ฉันแล้วไหว้ใครเราช่วยก่อนโอ้ย
ฉันก็ไหว้คนที่อยู่ข้างหลังนู่น
เออ
ขอเดชะฝ่าบาท ปล่อยเถิดพระเจ้าค่ะ การทำแบบนี้แล้วมันผิดจารีตประเพณีของคนสุโขทัยถือว่ากระหม่อมฉันขอนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
มันผิดจริงๆนะ
ปล่อยเถิดพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ก็ได้ ในเมื่อท่านนาขอ เราก็จะให้ ไป
ท่านขุนวัง เราไม่เข้าใจ ใครก็เห็นอยู่นี่ ว่าไอ้ไพ่ผู้นี้ มันหักแขนเรา แล้วสิบนิ้วของท่านไปไหว้มัน มันมีความสำคัญอะไรกับท่าน
หยุดใช้วาจาจับจ้วง เงาหัวเจ้าจะขาดไม่รู้ตัว
มันเป็นใคร
นี่คือราชบุตรองค์ใหม่ แห่งแผ่นดินแห่งกรุงสุโขทัย ให้นามว่าราชบุตรฟ้าน้อยกันเลย
ประมุของค์ใหม่ของแผ่นดินสุโขทัย <laughs> นับว่าเป็นบุญตายิ่งนะ ที่กระหม่อม ได้พบกับประมุของค์ใหม่ฟ้าน้อยนเรศ ของแผ่นดินสุโขทัย อ๋อ เราก็เพิ่งจะรู้ ว่าเดี๋ยวนี้สุโขทัยเขารับราชทูตแบบนี้น่ะเลย นี่ดีนะ ว่าเป็นแผ่นดินของพระองค์ท่าน ถ้าเป็นหงสาบ้านเมืองกระหม่อมแล้วแล้วก็ หัวขาดไปแล้ว
แผ่นดินอื่น จะเป็นเช่นไหนกูไม่รู้ แต่สุโขทัยเป็นเช่นนี้ ว่าแต่มึงเถอะ เจียมกะลาหัวเอาไว้ หากแม้ครั้งนี้ท่านนาไม่ขอ มึงหัวขาดไปแล้ว ที่สำคัญนะ มึงฟังเอาไว้ด้วย แล้วข้าวข่าว ไปบอกกับเจ้านายของมึง ว่ากู องค์ฟ้าน้อยนเรศ ไม่เกรงกลัวอยู่แล้ว หากจะมีสงครามก็ให้มันมีเลย และจำเอาไว้ เมื่อใด ที่สิ้นฤดูฝน กู องค์ฟ้าน้อยนเรศจะยกทัพ ไปเหยียบแผ่นดินหงสา
ได้ผู้เจ้าค่ะ กระหม่อมฉันจะจดจำทุกคำพูด ส่วนพระองค์ท่านอยู่ด้านนี้ ก็เตรียมกำลังไว้ให้พร้อม กองทัพหงสาต้องถึงแผ่นดินสุโขทัยเป็นแน่ และถ้าเกิดวันนั้นมาถึง จำใส่ใจไว้ให้ดีนะ แผ่นดินสุโขทัย จะไม่เหลือแม้เสียงสุนัขที่มันเห่าหอน
ราชทูต
ไอ้ราชทูต นี่
อืม
อะไร
โอ้โห
ดุซะด้วย
วันนี้เล่นไม่ขำเลยเว้ย
ขอเดชะ พระองค์ท่านทำไมจะมาหากระหม่อมฉันไม่บอกกระหม่อมฉันล่วงหน้าซะก่อน